นึกว่าบอลชายเดี่ยว ดิทมาฮามัน
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
ตำหนิโด้เห็นแก่ตัวไม่เหมือนเมสซี่
อืม ใจเย็น
ดิสมาฮามัน อดีตนักเตะกองกลางตัวรับของหงแดงลิเวอร์พูลตำหนิโรนัลโดว่าเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับทีมมาเป็นอันดับแรกเลย โดยฮามันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Top Offshore Sport Book ว่า ผมเชื่อว่าโรนัลโดเป็นสาเหตุที่ทำให้โปรตุเกสไม่สามารถไปได้ไกลกว่าเดิมในยูโร 2024 ทีมชุดนี้ดีพอที่จะเอาชนะฝรั่งเศสและลุ้นแชมป์ได้ หากไม่มีโรนัลโดอยู่ในทีม ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาไม่สามารถเล่นในระดับสูงสุดได้อีกแล้ว ผมรู้สึกแปลกใจมากที่นักเตะที่มีชื่อเสียงอย่างเขา ซึ่งยิงประตูได้เกินกว่าพันลูกในอาชีพ ยังลงเล่นในเกมที่ 3 ทั้งที่พวกเขาผ่านเข้ารอบไปแล้ว มันไม่ใช่แค่คิดเรื่องของตัวเองอย่างเดียว คุณต้องคิดถึงเรื่องทีมเป็นอันดับแรก ผมนึกว่าเขาเล่นบอลชายเดี่ยวมาโดยตลอด ผมบอกคุณได้อย่างหนึ่งนะ โรนัลโดและเมสซี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลกมาตลอด 20 ปี แต่หากเมสซี่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาจะลงเล่นช่วยทีมได้ เขาจะยืนกรานไม่ลง 100%โดยเมสซี่จะบอกผู้จัดการทีมว่าผมไม่ไหวแล้ว เริ่มเกมด้วยแผนอื่นเลย ถ้าคุณอยากใช้งานผมช่วง 20-30 นาทีสุดท้าย ตอนที่นักเตะคนอื่นเหนื่อยแล้ว ผมอาจจะพอร่ายมนต์ได้ แต่ไม่มีทางเลยที่เมสซี่จะไปจับจองตำแหน่งที่คนอื่นทำผลงานได้ดีกว่าเขา หลังจากจบบทสัมภาษณ์บทนี้แล้ว ผมคิดว่าดิสมาฮามันควรจัดแจงสถานที่จอดรถทัวร์ให้พร้อม เพราะยังไงรถทัวร์ไปจอดถึงบ้านแน่ๆ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว